สวัสดีค่ะ ทักทายยามเย็นค่ำๆนะคะ พามาชมอะไรเอ่ย
น้องแตงโม
มาชมน้องแตงโมนะคะ น้องแตงโมที่ สวนแตงโมแถวแถวมอนะคะแถวแถวมอรามคำแหง
สวนแตง ที่ไกล
ตำบลนอกเมือง ตอนนี้ก็คือเริ่ม
นี่
เก็บผลผลิต ใกล้จะหมดแล้วนะคะ
แม่ก่อนน้องเห็นอันนี้
เห็นแล้วยัง น้องรัน
เจออะไร
น้องรันโชว์หน่อย
ชูไม่ได้
โชว์แตงโมหน่อยค่ะ ยกแตงโมมานี่ค่ะ
นี่ยาย
ก็คือช่วงนี้อันนี้เป็นแตงโม
นี่เจียว
ไร้สารนะคะ ปลอดสารพิษ
ราคาสีแล้ว ช่วย
ไหนน้องรันมาชมสิคะไหนให้ท่านผู้ชมชม นี่ค่ะ
มีหลายลูก
ไปอีกที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งเดี๋ยวไปดูกัน
น้องจะไปอีกฝั่ง อุ้ยเห็นยายตรงนู้น
จะปลูกเป็นแปลงนะคะ แปลงแถวยาวเลย
ตรงนู้น
เดี๋ยวไปดู นะคะ
นี่แล้วยาวๆ
ไหน สวยไหมคะ นี่ไงลูกยาวๆฝั่งนู้น
สวย เที่ย
ฝั่งนู้น ฝั่งนั้นนะคะ นี้เรามาชมสวนแตงโมไร้สารพิษนะคะ ปลอดสารที่
ไหล
ตำบลนอกเมืองนะตำบลนอกเมือง
ออก
อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
อู้ลูกฝนโตโต
ประมาณนี้ เดี๋ยวเราตั้งกล้องนะคะ ตั้งกล้องชม
น้องเห็นผลโต
นี่ค่ะ แตงโมสวยมากหวาน ก็จะ นำไปขายที่ตลาดเขียวด้วยนะ ไปดูฝั่งนู้น
มีอันโตโตด้วยค่ะมามิ
ลูกโตมีไหมคะ
อยู่นู่น
ไหนคะ
นู่นค่ะ
โอ้โห เดี๋ยวเราไปดู ไปชมกัน ให้น้องรัน ก็เรามาถึงค่อนข้างจะเย็นแล้วนั้นลูกใหญ่นี่นะคะ ลูกใหญ่ นี่นะคะ น้องรันถือกล้องให้หน่อยได้ไหมเอ่ยนี่ค่ะ
น้ องจะไปดูว่าอยู่ทางไหน
นี่นะคะมาชมสวนแตงโมไร้สารนะคะปลอดสารที่ตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ทางพิกัดเส้นนะคะ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ยามเย็น สวยงามมากค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ
ลองดีดูดิ
ไหนน้อง
ดังปกเป๋ง
ชมสวนแตงโมกันวันนี้ ซื้อแตงโมด้วยชมสวนด้วย
น้องชอบเด็กแตงโม
แตงโมเป็นผลไม้นะคะเป็นผลไม้ที่ นิยมทานกันมากเป็นพิเศษเลย เพราะว่าเขาจะให้ มีน้ำนะคะมีน้ำแล้วก็หวานชื่นใจ วันนี้มาลุยถึงสวนเลย ลูกยังน้อยๆอยู่
ชิกะ นี่อ่ะ นี่
นี่นะคะ
ปูนปูน
เป็นแปลงยาวลงไปถึงนู้นเลย
ดูกา
ก็ เริ่มจะเก็บผลผลิตหมดแล้วนะคะ ก็จะเหลือประมาณนี้ให้เราได้ชม พาเพื่อนๆนะคะท่านผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านมาชมแตงโม กับบรรยากาศค่ำๆวันนี้ ขอบคุณที่ชมคลิปนี้ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย บายค่ะ
แม่ลุงมาดูอะไรนี่ มาดูอันที่หนึ่ง